ตามหาพ่อที่พลัดพราก อนันต์ บุนนาคออกตามหาคุณพ่อที่พลัดพรากจนมาได้เจอกับญาติที่เยอรมนีหน้าตาเหมือนกันสุดๆ ซึ่งล่าสุดทางญาติได้ตั้งชื่อให้ใหม่ พร้อมตอบข้อสงสัยในตัวหลายประการ หากมองผ่านๆเราอาจจะคิดว่าเออนันต์ บุนนาคเป็นคนไทย แท้ๆแต่ในความเป็นจริงนั้น เออนันต์เป็นลูกครึ่งไทย เยอรมันที่แม้ว่าเอจะไม่ได้รู้จักคุณพ่อที่พลัดพราก แต่มาในวันนี้เอได้ตามหาญาติญาติคุณพ่อจนเจอแล้ว ทั้งนี้เออนันต์ บุนนาคได้โพสต์ข้อความในไอจีของอ้นศรีพันธ์ภรรยาขณะที่ไปเมืองโคโลนประเทศเยอรมนีว่า ตอนนี้ผมเลิกสงสัยแล้วว่าทำไมผมถึงหัวล้านเลิกคิดว่าผมได้ยีนนี้มาจากใครผมเลิกนอนไม่หลับทั้งคืน เพราะมัวแต่คิดถึงครอบครัวต้นกำเนิดของผม แม้ว่าผมจะไม่ได้เจอกับคุณพ่อแท้ๆแต่ในท้ายที่สุดก็รู้ว่าพ่อเป็นใครและผมก็มีพี่สาวอีกด้วย และนี่คือชื่อใหม่ที่พี่สาวตั้งให้ผม แอนเดรียส อนันโลธา แม้ว่าผมจะไม่ได้เจอกับคุณพ่อแท้ๆแต่ในท้ายที่สุดก็รู้ว่าพ่อเป็นใครและผมก็มีพี่สาวอีกด้วย และนี่คือชื่อใหม่ที่พี่สาวตั้งให้ผม แอนเดรียส อนันโลธา ขอบคุณเกบที่ชื่อแอนโลตาที่จัดการเรื่องนี้ให้และขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่น ผมซาบซึ้งใจมากจริงๆ นอกจากนี้อนันต์ บุนนาคยังเผยภาพที่เดินกับพี่สาว ซึ่งหน้าตาทั้งสองคนเหมือนกันมากจริงๆ พร้อมกับภาพญาติๆที่คล้ายกันมากคลายปมในใจไปได้อีกอย่างถึงคุณพ่อที่ไม่ได้เจอกันมาก่อน